ครับผมสวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ บ้านสวนมีตังนะครับ วันนี้เรา ก็มาพูดคุยกันเรื่องแพะเหมือนเดิมนะครับ จากที่ห่างหายไปหลายวันนะครับ วันนี้ ผมจะมา เอ่อ เรียกว่าแนะนำแล้วกันนะครับ แนะนำเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ที่ที่ต้องการจะเลี้ยงแพะ จากคลิปที่แล้วที่ผมบอกว่าทำยังไงเนี่ยถึงจะ ทำให้เราได้อ่าได้ทุนคืนนะครับ คืนทุนจากการเลี้ยงแพะไวขึ้นนะครับ ก็ได้ได้ได้พูดคุยกันไปแล้วนะครับ ส่วนส่วนวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำเรื่องการ นำเข้า นำเข้าแม่แพะมาเลี้ยงนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ว่าเราจะ หาแพะแบบไหนดีนะครับ ก็ มาฟังกันเลยครับ ครับวันนี้เราก็มาถ่ายทำกันในป่าปาล์มนะครับ พูดคุยกันไปนะครับ เลี้ยงแพะไปด้วยนะครับ ก็สำหรับ เพื่อนๆมือใหม่ที่อยากจะ หันมาประกอบอาชีพเลี้ยงแพะนะครับ เป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้นะครับ ก็วันนี้ผมมี ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่จะมาแนะนำกับเพื่อนๆนะครับ ในการนำเข้าแพะเข้ามาเลี้ยงในคอกของเรานะครับ ว่า จะเอาแบบไหนดีนะครับ ครับผมสำหรับแพะที่เราจะนำเข้ามาเลี้ยงนะครับ ก็ถ้าอยากคืนทุนไวนะครับ ผมก็แนะนำเพื่อนๆว่าเอ่อ ให้นำเข้าแม่แพะท้องนะครับ ที่สำคัญก็คือต้องเป็นท้องสองด้วยนะครับ แต่ปัญหาคือเรา เราจะรู้ได้ยังไงว่าแพะ จะเป็นแพะท้องแรกหรือท้องท้องสองนะครับ ส่วนแพะแม่สาวเนี่ยเรารู้อยู่แล้วนะครับ แพะแม่สาวหรือแพะนางเนี่ยเขาจะมีอายุแค่ประมาณ สี่เดือนขึ้นไปไม่ถึงแปดเดือนนะครับ เป็นช่วงที่เขากำลัง เจริญพันธุ์นะครับ แพะนางแพะสาว นะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ โดยประมาณนะครับ สี่เดือนขึ้นไปนะครับ แล้วแต่ ตกลงราคากัน ครับ เราก็มาเข้าประเด็นเลยนะครับ ว่า เราจะเลี้ยงแพะยังไงดีนะครับ เราจะเอาแพะแบบไหนเข้ามาดี สำหรับผมนะครับ ปัญหาในการนำแพะเข้ามาก็คือ ใช่ครับ เราต้องการแพะที่ ออกลูกไวนะครับ เห็นผลผลิตเร็วนะครับ แต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าแพะที่เราได้มาเนี่ย เป็นแพะ ท้องหนึ่งท้องสองนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราแทบจะไม่สามารถรู้ได้เลยนะครับ เพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนที่ เขาขายให้เราเนี่ยเขาขายแบบไหนมานะครับ ใช่ครับ เรา เราไม่สามารถรู้ได้เลยนะครับว่าแพะที่ เจ้าของฟาร์มนะครับ ที่จะ ขายส่งต่อให้เราเนี่ยเป็นแพะ แพะแบบไหนนะครับ เป็นแพะท้องหนึ่งท้องสองท้องสาม คือเราไม่สามารถรู้ได้จริงๆนะครับ ในราในราคาการซื้อขายแค่หลัก สามพันห้าร้อย ถึง ห้าพัน เนี่ย คือ เอาง่ายๆนะครับ เขาก็อยากจะเอาแพะ ที่ดีที่สุดเก็บไว้ในฟาร์มของเขานะครับ ส่วนแพะที่เขาคิดว่าน่าจะพอขายได้ในราคานี้ เขาจะส่งต่อให้กับเรานะครับ อันนี้เนี่ยเป็นปัญหาปัญหาใหญ่นะครับ ที่เราไม่รู้อายุของแพะนะครับ เพราะว่าแพะแต่ละตัวเนี่ย ลักษณะ ทางภายนอกเนี่ยมันไม่เหมือนกัน บางตัวดูแก่มากนะครับ แต่อายุน้อยนะครับ บางบางตัวดูเอ้ยดูยังเป็นสาวอยู่เลยนะครับ แต่ว่ามันมีอายุมากแล้วนะครับ เราจะไปดูที่เขานะครับ แต่เป็นแพะลูกผสมเนี่ย เราไม่สามารถที่จะดูที่เขา ของเขาได้นะครับ เพราะว่าบางตัวเขาเล็กแต่อายุ เอ่ออายุมากนะครับ มีอายุมาก แต่บางตัวเขาใหญ่มากนะครับ เราคิดว่ามันมันน่าจะแก่ แต่มันอายุน้อยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเพื่อ เพื่อที่จะตัดปัญหาในเรื่องของอายุของของแพะนะครับ เราก็เลยต้องตัดเรื่องของการว่า ทำยังไงให้มันคืนทุนไวนะครับ คือเราต้องไปเอาแพะ แพะท้องเข้ามาเลี้ยงนะครับ เพื่อให้คืนทุนภายในสิบ สิบเดือนใช่ไหมครับ เราก็เปลี่ยนเป็นอ่ะ ไม่เอาแล้วแพะท้องนะครับ เพราะเราหวังระยะยาวนะครับ ผมก็เลยอยากจะแนะนำเพื่อนๆมือใหม่อย่างนี้ว่า ให้เราไปเน้นที่ แพะสาวนะครับ ใช้เวลาในการเลี้ยงนานหน่อยนะครับ แต่ ผลประโยชน์ที่เราจะได้รับเนี่ยมันจะ นานเช่นกันนะครับ อย่างแพะสาวเนี่ยอายุ สี่ถึงห้า เดือนหย่านมมานะครับ เราเราไปซื้อมาที่ สามพันห้าร้อย บาท ที่แน่ๆก็คือเขาเขาท้องว่างมานะครับ เขายังไม่ท้อง แล้วเราก็เข้ามาดูแลนะครับ เข้ามา เลี้ยงนะครับ เพิ่มในเรื่องของอาหารเข้าไปนะครับ ให้เขาตัวใหญ่ให้เขา เป็นวัยที่เจริญพันธุ์ได้ดีนะครับ เราเลี้ยงอีก ไม่เกินห้าเดือนเขาก็ท้องนะครับ แล้วก็ตั้งท้องกับเราอีกห้าเดือน รวมแล้วก็เนี่ยระยะเวลาก็อยู่ประมาณสิบสี่เดือนนะครับ แล้วเขาก็จะออกลูกนะครับ อายุของเขา สิบสี่เดือนก็ออกลูกแล้วนะครับ จากประสบการณ์ของผมนะครับ ที่ผมเลี้ยงมานะครับ คือมาอยู่กับเราได้ประมาณเก้าเดือนเราจะได้เราจะได้ลูกของเขาคอกแรกนะครับ ในการนำเข้าแพะแพะนางหรือแพะสาวเนี่ย ผลดีก็คือ เรารู้เรารู้ที่มาที่ไปว่า นี่เพิ่งเป็นแพะสาวนะ มันเพิ่ง ออกลูกเป็นครั้งแรกนะครับ เขาก็จะอยู่กับเราได้นานนะครับ เราก็จะสามารถที่จะ ดูแลจัดการแพะเจ้าแพะตัวนี้ได้นะครับ ก็เป็น ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับที่ ที่จากการศึกษาของผมเองนะครับ ว่า ในการเลี้ยงแพะเนี่ย ในการนำเข้าแม่พันธุ์เนี่ย ผมเลยเนี่ยสำหรับผมเลยนะครับ ผมฟันธงเลยว่ายังไง แพะสาวหรือแพะนางดีกว่าแพะ แม่พันธุ์ท้องติดมาครับ โอกาสเสี่ยงในการแท้งลูกก็มีน้อยนะครับ เพราะว่า เรานำเข้ามาในอายุเฉลี่ยไล่เลี่ยกันเนี่ย สี่ถึงห้า เดือนเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยชนกันเท่าไหร่นะครับ จะไม่มีอาการห่วงกันเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็ต้นทุนในการซื้อก็อาจจะต่ำลงนะครับ เราไม่ต้องไปลงทุนตัวละ หกถึงเจ็ดพัน นะครับ อ่ะ หกพัน ก็ได้ครับ เราไปลงทุนตัวละ หกพัน เนี่ยแล้วเรามาหวัง ให้เขา ออกลูกมาแล้วเราก็ หวังทุนจากเขาให้คืนทุนไวที่สุดเนี่ยมันก็ มีโอกาสเสี่ยงสูง แต่ถ้าเรา เรานำเข้าแพะแพะสาวนะครับ แพะนาง ที่อายุ สี่ถึงห้า เดือนเนี่ย มันก็จะมีความเสี่ยงต่ำนิดนึงนะครับ ต้นทุนในการเลี้ยงก็จะต่ำลงนะครับ แล้วก็เราเราก็จะสามารถที่จะ ดูแลแล้วก็ รู้ประวัติของแพะ ตั้งแต่เริ่มต้นได้นะครับ เรารู้ตั้งแต่เขา จะ ออกลูกวันแรกนะครับ ครั้งแรกจนถึง เขามีท้องสองที่สามารถออกลูกแฝดได้ มีท้องสามที่จะสามารถออกลูกแฝดหรือออกลูกสามตัวได้นะครับ เราก็จะรู้ รู้ความเป็นไปของเขานะครับ ก็สำหรับ ข้อมูลนี้นะครับ ผมก็หวังว่ามัน จะเป็นประโยชน์กับ เพื่อนๆมือใหม่นะครับสำหรับการเลี้ยงแพะในการเริ่มต้นเลี้ยงแพะนะครับ แต่ถ้าซื้อแพะสาวมาแล้วเนี่ยนะครับ ก็อย่าลืมซื้อพ่อพันธุ์ด้วยนะครับ พ่อพันธุ์ตัวหนึ่งก็ ตกลงราคากันนะครับ กับทาง ทาง ทางคอกที่เราซื้อนะครับ เราก็เน้นที่พ่อพันธุ์ที่เป็นแพะสายพันธุ์เนื้อนะครับ เน้นสายพันธุ์เนื้อเป็นหลักนะครับ เลือดสูงหน่อยนะครับ แม่พันธุ์จะมายังไงไม่เป็นไรครับ แต่พ่อพันธุ์เราต้องเน้นที่สายพันธุ์เนื้อ เพราะว่าเขาจะให้ลูกที่ มีอัตราการแลกเนื้อสูงนะครับ แล้วเราก็ไม่ต้องเลี้ยงนานนะครับ สามถึงสี่ เดือนเราสามารถทำน้ำหนักแล้วก็ขายทำเงินได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ในการ วิธีการในการนำเข้าแพะนะครับ ในการ คัดเลือกแม่พันธุ์นะครับ ที่จะนำเข้ามาในคอก นำเข้ามาเลี้ยง สำหรับมือใหม่นะครับ ก็ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับเราด้วยนะครับ บ้านสวนมีตังค์ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ